โอ้ย
ไม่เคยกินเครื่องดื่มที่อลังการขนาดนี้มาก่อน
อลังการมาก
อิติปิโสภะคะวะผู้ข้าขออัญเชิญองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่เหนือเกศเก่า
โอ้โห
ขออัญเชิญพระพุทธเจ้าเสด็จมาณบ่าเบื้องซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาณบ่าเบื้องขวา ขออัญเชิญนางพระพุทธเสด็จมาเป็นน้ำลายขอเชิญ
ไทยแลนด์ฟินว้าว
วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่อยุธยา
ด้านหน้ามีพญานาคด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในร้านค่ะ
ไม่ใช่ที่นี่ไหมที่เขามี
ที่เขาเสิร์ฟแบบอลังการใช่ที่นี่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับพี่
อ๋อเหรอ
อ๋อเมนูไหนดีที่แบบเสิร์ฟอลัง
ใช่ครับ เอ่อขอนี้แนะนำเมนูที่มีการแสดงโชว์นะครับพี่
อ๋อ เมนู
อ่ามีสายโลหิตนะครับ
สายโลหิต
สายโลหิต
โชว์โดยนักรบครับผมบวงสรวงนะครับโชว์โดยเทวดาครับผม
อ๋อ เธอ เธออยากเอาเทวดาหรือว่าเอานักรบ
อันไหนพีคๆกับพี่
เทวดาหรือนักรบพี่
ตัวนี้ครับจะมี
อ๋อเหรอโหมีตีกลองด้วยเหรอ
สายโลหิตเหรอคะ เอาสายโลหิตนี่แหละค่ะอยากดู
<laughs>
สายโลหิตที่หนึ่งค่ะ
ได้ครับร้านเราจะรบกวนหนึ่งหนึ่งท่านต่อหนึ่งออเดอร์
อ๋อหนึ่งท่านต่อหนึ่งออเดอร์
อ๋อเหรอเอาน้ำนี้
เอาน้ำนี้
ปกติเราจะบวกเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบบาทวันนี้มีโปรโมชั่นครับโชว์ฟรีไม่บวกเพิ่ม
โอ้
อ๋อ วันนี้เป็นโปรโมชั่นส่งฟรี
มันเป็น วันธรรมดาใช่ไหมครับหรือไง
ทุกวันเลยครับลูกค้า
อ๋อทุกวันใช่ไหมเ
อ๋อ
ใช่
ฮ้ยอยากเห็นนะเขาจะมายังไงวะ
เออเขาก็ตื่นเต้นคือกันเลยสิมาแบบอลังการแบบไหนมาที่นี่เพื่อมาดูโชว์เลยนะเนี่ยมาในมาในเครื่องดื่ม
<laughs>
อยากเห็นโชว์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะตรงไหน
นี่ครับวันนี้เป็นบรรยากาศร้านนะ
โอ้
อุ้ย <laughs> อันนี้เบอร์โต๊ะ <laughs> ไปทางไหนอะร้าน
ไปทาง
ด้านในเลยครับเดี๋ยว
ทางนี้ทางนี้
อ๋อ
ลูกค้านั่งรอก่อน
อ๋อนี่นี่เขาจะมี
อุ๊ยแค่ที่เข้าก็ แค่ที่นั่งก็อลังแล้วอะโชว์แรก
ถ้าสมมติว่ามีคนมาเสิร์ฟใช่ไหมเขาจะบอกให้เราไปนั่งตรงนั้น
ใช่
อุ้ย
โชว์แรกของเราจะเป็นเมนูบวงสรวง
อ่า
จะเป็นเทวดามาก่อนค่ะ
เฮ้ยเอานี่เหรอนี่เหรอดาว
เออ
เฮ้ย
ไปเร็ว ไปเด้อเขาสิเป็นนั่งป่ารอเทวดามาเสิร์ฟ
โอ้นี่อ๋อนี่ต้องนั่งรอแบบนี้เฮ้ย <laughs> แล้วเขาจะมายังไงอะ <laughs> ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
<laughs> อันนี้
มาแล้ว มาแล้ว
แม่หญิงรอเขามาเสิร์ฟนะ
แมน
มาแล้วอู้ อู้ อุ้ยดาว
ขอเหล่าลูกพรหมและอรูปพรหมทั้งหลาย ปวงเทพยดาทุกชั้นฟ้าสูงสวรรค์ จงพลันมาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกันณบัดนี้
อลังการมาก
อิติปิโสภะคะวะผู้ข้าขออัญเชิญคุณพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่เหนือเกศเก่า
โอ้โหแล้ว
ขออัญเชิญพระพุทธเจ้าเสด็จมาณป่าเบื้องซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาณป่าเบื้องขวา ขออัญเชิญนางพระคงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขอเชิญคุณพระพาย เสด็จมาเป็นลมปาน
โอ้โห
ขออัญเชิญคุณพญานาคราชทุกพระองค์เสด็จมาเป็นกำไล
เอาไม่เอา
สอยสังวาน ขออัญเชิญพระกาเสด็จมาเป็นดังดวงใจ
โอ้โห
ไม่เคยกินเครื่องดื่มที่อลังการขนาดนี้มาก่อนเพราะเหมือนเราอยู่ทั้งสวรรค์นะเทวดามาเลยวังนึง
อุ้ย อลังการมาก จังหวะดนตรีขึ้นนี่แบบขนลุกอ่ะ อุ้ยจริง
เขานึกว่าเขาอยู่ทั้งสวรรค์อีหลีเด้วังนึงเนี่ย
ไม่ปัญหาคือเราจะกินยังไง
อันนี้
โอ้ยดู
เมนูบวงสรวงคืออะไรคะพี่
อ่าเป็นมะพร้าวปั่นกับเอสเปรสโซ่
อ๋อมะพร้าวปั่นกับเอสเปรสโซ่
อ๋อมะพร้าวปั่นกับเอสเปรสโซ่
นี่ครับเมนูบวงสรวง
ตอนเทวดามานี่เขารู้สึกว่าอยู่ทั้งสวรรค์อีหลีเลยมาพร้อมบทสวดพร้อม ตีของพร้อมโอ้ย
ไปเดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นอันนี้คือเมนูแรก
เมนูแรกบวงสรวง
เฮ้ยเดี๋ยวออกมาอีกอันเลยดีกว่านะพี่เอา
สายโลหิต
สายสายโลหิตจะจะนั่งยังไงสองคนเลยไหมเอาลองมาก่อนลองมาก่อนไหนไหนจะนั่งยังไงเออสองคน
ลองมั้ง
เออเอออย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ อันนี้คือรออีกเมนูหนึ่งนะครับสายโลหิต
เออ เมนูที่แบบมาแบบโหดกว่านี้ค่ะ เมนูแรกๆดูเป็นนางฟ้า
เออ
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย มาแล้ว โอ้โหนี่ ปาดเอฟเฟกต์
อิติปิโสภะคะ
อลังการมาก
ข้าขออัญเชิญคุณพระสมเด
อันนี้คือ็การเสิร์ฟเมนูสายโลหิตนะครับ
จ พระสัม สัมพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่เหนือเกศเก่า ขออัญเชิญพระพุทธเจ้าเสด็จมาณป่าเบื้องซ้าย ขออัญเชิญพระนารายณ์
โอ้ย
ขออัญเชิญนางพระคงคา
มาเป็นนักรบเลย แล้วดูคนเรา
มีหมาพวก นักสดสด
โอ้โหนี่ โอ้โห แต่การขำได้ยังไง
อลัง อลังมาก
โอ้โหแล้วดูมาเป็นดาบเลยอะสายเราเห็นข้างในมันเป็นอะไรอะ
เปิดดู เปิดดูสิ
เครื่องดื่มจะเป็นเอสเปรสโซ่กระเจี๊ยบแล้วก็
อ๋อเอสเปรสโซ่กระเจี๊ยบโอ้โหนี่
ราสเบอร์รี่ครับ mix mix รวมกันอยู่ในแก้วนี้
อันนี้ดาบแท้หรือดาบปลอม
ดาบแท้โอ้โห
ดับ
วิดาลองเปิดดูดิ นี
มาแบบอลังการแห้ง
่ โอ้โหนี่ เมนูอลังการมาก
เลือกกินเลยเอาเมนูอะไรแต่ละเมนูอลังการมาก
โอ้โห
เราไม่เน้นกินนะคะ เราเน้นมาดูโชว์ค่ะ
เน้นอลังมาก
เน้นอลังไว้ก่อนค่ะ
โอ้โหแล้วดูอันนี้ อืม
สายโลหิตดูสิคะ
อ่า
มาแบบสีแดงเลยค่ะ
แล้วดูต้องกินแบบพร้อมพานอย่างนี้
เมนูนี้ต้องคนที่แบบชอบแบบโหดๆค่ะสายโลหิตค่ะ
จังหวะพี่เขาตีกลองนะโอ้โหโคตรอลัง
โอ้ยอลังการงานสร้างค่ะ
อันนี้เป็นอะไรนะพี่บอกเอสเปรสโซ่นะผสมกระเจี๊ยบป่ะ
อุ้ยหอมมาก เฮ้ยมันไม่เข้มมากมันมีความหวานความเปรี้ยวของกระเจี๊ยบลุงกินเข้าไปหูสึกแบบฮึดสู้ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
อ่า <laughs> ดาบอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย
สิลูกถือดาบแล้วค่ะกินเมนูนี่ <laughs> รู้สึกแบบฮึกเหิมขึ้นทันทีเลยค่ะ
<laughs>
ถ้าเปิดเพลงเขามาตอนดูเนี่ยคือสิแบบลุกขึ้นแล้วค่ะถือดาบไปเลย
นี่ครับสำหรับใครที่อยากเห็นอะไรใหม่ๆนะ
อืม
อะไรแบบวิธีการเสิร์ฟแปลกๆนะเฮ้ยมาลองดูมาเลย
ขอบอกว่าตื่นเต้นและอลังการมาก
<laughs> แล้วแล้วตอนที่เขามาเสิร์ฟเนี่ยมันมันให้ feel แบบรู้สึกเหมือนแบบเขาได้ feel อะไรให้เราเป็นคนสำคัญนะ
เออคือรอบหน้าฉันจะใส่ชุดไทยมา
เออ <laughs>
เอาอีหลีเนี่ยมันสิเขากับบรรยากาศเออนี่
เออเนาะ
เทวดาค่ะ อันนี้เทพบุตรกินเมนูบวงสรวง
นกแก้ว
กินปุ๊บหูสึกเป็นเทวดาวะ
อืมมันจะมีความแบบหอมกาแฟแล้วก็มีมะพร้าว
เราชอบเอฟเฟกต์มากควันออกแล้วก็ตีโกงมา
ถ้าถามหน่อยเธอกั้นขำได้ไง
เขาบริการแล้วหัวเลย แต่ว่าคนเสิร์ฟนี่เขาการคำจังเดี๋ยวเขาก็อยากหูคือกันคนมาแบบหนานิ่งมากเลยนะ
<laughs> อืมคือมันเน้นแบบดูอะไรแปลกๆแล้วก็มานั่งใครเป็นสายคาเฟ่มานั่งชิวๆได้อืม
เออ เราเน้นอลังการค่ะที่นี่
ลองกินของเธอหน่อย
แค่เราได้นั่งบนแท่นแท่นนั้นอะเราก็รู้สึกแบบเอ้ย สวยเลิศอลัง
อืมอันนี้อร่อยดาวอันนี้อร่อย
ใช่อันนี้อร่อย มันกาแฟกระเจี๊ยบ
มันจะเปรี้ยวๆชอบอันนี้ไอ
เมนูสาย้โลหิต
สายโลหิต
อืม
แล้วแล้วแต่คนชอบนะลิ้นใครลิ้นมันนะเออแต่ผมแต่ส่วนตัวผมชอบอันนี้
แต่ส่วนเมนูนี้จะเป็นกาแฟนะคะ ผสมไอ้กระเจี๊ยบ
มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยหนึ่ง
อืม แล้วก็มันมีความหอมของกาแฟแล้วก็มีความเปรี้ยวของกระเจี๊ยบรสชาติของกระเจี๊ยบ
อืม แต่อันนี้อันนี้ก็จะมันมัน
อันนี้กาแฟผสม
หวาน
ลองตามมากันได้นะครับ
มะพร้าว
ร้านนี้ชื่อว่าฤดีคาเฟ่อโยธยา อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะ ร้านนี้เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์เก้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็น ปิดทุกวันจันทร์นะ
ถ้าใครมาอยุธยาลองมาได้นะคะ ทุกคนอยากมาดูโชว์อลังอลังแล้วก็มาสั่งเครื่องดื่มทานได้นะคะ
อ่า นี่ครับแล้วอลังมาก
อลังแห้ง รอบหน้าสิใส่สุดไทยค่ะ